ด่วนตัดสิทธิ์คนไทยกลุ่มนี้อดร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส 68 คุณโดนไหมรีบฟังด่วนครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการแจกเงินรอบใหม่คนละครึ่งพลัสปี 2568 ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดประจำวันนี้นะครับ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลอนุทินเขาจะมีการนำโครงการคนละครึ่งกลับมาทำใหม่อีกครั้ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเร่งด่วน ชื่อว่าโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ โดยโครงการคนละครึ่งพลัสของรัฐบาลอนุทินในครั้งนี้นะครับ จะมีอยู่หนึ่งกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ร่วมโครงการ นั่นก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนั่นเองนะครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเชื่อว่าพี่ป้าน้าอาที่เป็นผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายท่าน ก็คงจะสงสัยและก็มีคำถามนะครับ ว่าทำไมผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสของรัฐบาลอนุทินในครั้งนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ลุงพันธ์ก็ขออนุญาตอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับ ก็คือรัฐบาลเขามองว่ากลุ่มผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับสำหรับความหมายของกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือผู้ที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ หากเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสก็จะติดปัญหาในการใช้สิทธิ์ ก็คือบางคนอาจจะไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน หรือไม่มีอินเทอร์เน็ตในการใช้สิทธิ์ทำให้ติดขัดปัญหายากลำบากในการใช้สิทธิ์แบบนี้นะครับ รัฐบาลเขาจึงตัดสิทธิ์ไม่ให้กลุ่มผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสครับ แต่ถึงแม้ว่ากลุ่มผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสในครั้งนี้ แต่ทางรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ ก็คือทางรัฐบาลเขาก็แจกเงินให้กับกลุ่มนี้เช่นกัน และจะแจกให้ไม่น้อยหน้าไปกว่ากลุ่มประชาชนทั่วไป ในโครงการคนละครึ่งพลัสอีกด้วยครับ โดยรัฐบาลก็จะแจกเงินให้กับกลุ่มผู้ถือสิทธิบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในลักษณะเติมเงินรูดซื้อสินค้าแบบ top up เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มให้อีกนะครับ โดยจะได้เพิ่มคนละ 1,700 บาท บวกกับของเดิมที่ได้อยู่แล้วในบัตรคนละ 300 บาท รวมแล้วผู้ถือสิทธิบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆ คนนะครับ ก็จะได้เงินรูดซื้อสินค้าในเดือนนั้นๆ รวมคนละ 2,000 บาทไปเลยครับ โดยจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 68 ครับ ส่วนตัวของลุงพันธ์แล้วนะครับ มองว่ามาตรการเติมเงิน top up รูดซื้อสินค้าเข้าบัตรคนจนให้กับผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้ ถือว่าเป็นมาตรการแจกเงินช่วยเหลือประชาชนที่ดีมากๆ อีกหนึ่งมาตรการเลยนะครับ เป็นมาตรการแจกเงินที่จริงใจช่วยเหลือได้ตรงจุด และไม่เป็นการสร้างภาระให้กับประชาชนอีกด้วยนะครับ ผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไปหาเงินเพื่อมาเติมเพื่อใช้สิทธิ์อีกนะครับ เรียกได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนอย่างจริงใจเลยก็ว่าได้ครับ ย้ำว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของลุงพันธ์นะครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังข่าวนี้จบแล้วมีความคิดเห็นยังไง ชื่นชอบโครงการเติมเงิน top up ให้กับผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของรัฐบาลอนุทินในครั้งนี้หรือไม่ เพราะอะไร ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ